เอาล่ะสวัสดีครับทุกผู้ชมครับผม ซึ่งวันนี้พวกเราครับผมก็มาเล่นเกมที่มันแบบ ผ่อนคลายบ้างครับผม อันนี้เป็นเพลงนั่นก็กดตามโน้ตจังหวะนะผมใช่ไอ้นักการฝากคาถาชมเหมือนเดิม
ว่าไง ว่าไง
นี่ก็ว่าไงหลอดเลยเฮ้ยว่าไงเงี้ยหลอด ซึ่งทราบว่าเราก็มาเล่นเกมที่มันคลายเครียดกันนะผมโอ้โหซึ่งมันมีเพลงเยอะเลยนะผม
ห่วยดีหน่อย
ใช่แล้วผม
ดีหน่อยไปเล่นเกม แล้วหัวร้อนทุกวันเลย
พอละ ก็หัวร้อนที่ไหนก็หัวร้อนทุกวันแหละ งั้นก็เลือกเพลงอันนี้ของกันแล้วกันนะครับผม เลือกเพลงนี้แปะกดแปะบอกว่าเกมที่ผมบอกกันนะผมว่ามันเล่นง่ายมากเลยนะผม
ง่ายๆจริงเหรอคุณ
ใช่ เนี่ยแล้วเวลาเรื่องทุกเราเล่นเกมเราต้องกดอันนี้สองครั้งนะผมชึบ นี่ครับผมบอกก่อนนะผมก็ว่าถ้าเกิดผมปิดเสียงเนี่ยเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะผมใช่ ซึ่งเดี๋ยวกันนะรับก่อนก็ว่าซึ่งถ้าเกิดมัน ก็ว่าขึ้น ก็ว่าตัวโน้ตแบบนี้เลยก็ว่าทุกคนต้อง ก็ว่าแตะมือปกตินะใช่แล้วเกิดมันเป็น ก็ว่าโน้ตลากกับว่ายาวๆเนี่ยก็ว่าคงก็ต้องก็ว่ากดค้างนะโอเคไหม คนเข้าใจแหละมานะกะ ว่าเองดูเราให้ดีๆนะ
โอเคเราเลือกเองอยู่เงียบ
อาจารย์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 โอ้ยมันเริ่มยากมันเริ่มยากละ
เฮ้ยมันเปลี่ยนสีเหลืองแล้วว่ะมันเปลี่ยนสีเหลืองเลยอะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านี่มันเอ้ยดีลืมไป
มือมากดค้าง
โคตรง่าย นี่ของคนนี้ของผมมาดูกันนะผมว่าผมก็ทำสกอร์ได้กับเท่าไหร่นะผม ชืบ
เอ็นถนัดสองมือมากเลยเหรอ
ถ้าตัดตัวสองมืออ่ะ
เราถนัดมือข้างเดียว
ใครโอ้โห ใครว่าก็ใช้มือแค่ข้างเดียวกันเนี่ยก็ว่ากดตรงนี้ดิโอ้โหกดเป็นสองครั้ง
โอ้อย่างแท้
กดไป แล้วก็เป็นรถ
อ่า
แบบว่าดูเดียวเป็นรถแบบเดียวดูเดียวนะผม
พี่บุญ
แล้วก็โน้ตลากยาวอะไร
ขอถามอะไรหน่อยนะบุญ
ถามอะไร
ทำไมนี้ลูกผมเหมือนไฟดีนะฟังกินเลยอ่ะ
แล้วมันน่าจะคล้ายกันนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเกมนี้มันน่าจะมาก่อนฟอยล์เนี่ยพังกินมั้ง
ใช่ก็ไม่มีคะแนนบอกด้วยข้างบนตอนนี้เองมีทั้งหมด
เท่าไหร่
20,000เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
24,500โอ้
โอ้โหโคตรยากโคตรยาก
ข้ามมายาว ไอ้บุญเมื่อกี้เราไม่ทันนับเลยมันข้ามมาเลย
โอ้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 ยโอ้โหมันโคตรยาก โอ้โหว่าไปเกมเดียวมันก็ยากยากเหมือนกันนั่นนะพ่อ
แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าง่ายอยู่
ใช้กันไหนมันยากแล้ว ผมกี้กับกดไม่ได้
โอ้
โอ้โห
นี่แบบอะไรยาก
และกูก็อธิบายกับว่าท่านผู้ชมยังไงอ๋อ อะไรก็มาจบครับกับเมื่อกี้เนี่ยกับว่าไม่แค่มันความฝันนะผมกับเมื่อกี้ผมแค่ตัดต่อเฉยผมเมื่อกี้ว่ามันแค่เป็นความฝันผมเราคิดว่าผมยังไม่แพ้นะผมได้ดูดิโอ้โหผมยังมาไกลอยู่เนี่ย โอ้โหผมมาไกลอยู่เลย เน่เด้อดิใครว่าผมตาย
<laughs>
โอเคกูไม่ขี้โม้ละ โอเคกูตายจริง อ่ะผมไม่ได้คะแนนประมาณเดี๋ยวกันดูก่อนนี่ได้แต่กอเท่าไหร่ดูดิ
เกือบเต็มแน่นอน
โอเค จึ๊บจึ๊บมีดาวให้เรียกนะผม
โอ้
อู้ได้4 ดาวนะผมโอ้โห เกือบไป5 ดาวเต็ม ถืออันนี้ถือว่าพอได้นะใช่ถือว่าพอได้อยู่
เคยได้ห้า อะไรบีทีโอ้ยยังไม่ทันพูดเลย
โอเคกูเปลี่ยนเพลงแล้วอ่ะแล้วผมสำหรับใครที่อยากได้เกมนี้ก็
ทิ้งลิงก์ไปด้านล่าง
ดูชื่อ ไม่ใช่แต่ว่าผมก็ ใส่ชื่อให้นะไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเวลาผมตั้งชื่อคลิปเดี๋ยวผมก็พิมพ์ชื่อกับว่าเอาด้วยนะผมใช่ทุกคนมา นี่กดปุ่มแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวนี่สายไป4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอาแล้วกดปุ่มมานี้ สี่ชั่วโมงก่อนอะไรเหรอไม่ใช่ว่าเขาไม่เรียกว่าชั่วโมงเขาเรียกว่าอาที4
สายไปสี่
นาทีพอเดี๋ยว โอเคแล้วเราได้เพลงใหม่มาใช่ไหม
ขอเพลงที่มันแบบชาวล็อกหน่อย
โอ้ยอันนี้ก็ชาวล็อกตลอดเลยเฮ้ย เออ
เฮ้ยนี่ไงชาวล็อกเราเล่น
เฮ้ย ไม่ใช่มันผีเว้ย
เฮ้ยลองร้องเพลงผีป่ะ
มาดิแล้วก็ปุ่มนี้การออกแล้วก็มาเลือกเพลงนี้ กดเข้ามา
B A เอ้ย
อย่าเพิ่งมันแค่ตัวเอไป นั่นร้องเพลงแล้วมันจะใช่ดิเขาเรียกว่าการกดตัวโน้ต ทำไมเพลงนี้มันดูง่ายปกติอะ
เออโอ้ไม่น่าเลือกเลยโอ้โหมันง่ายเกินนะครับ
ก็ว่าท่านผู้ชมก็ว่าอยากจะดูเรานะ
เฮ้ย
ก็เด็ก
เฮ้ย
นี่ปุ่มอะไร
ถึงว่ามันจะช้านะแต่ว่าลูกศรมันเยอะอยู่นิดนึง
ใช่ แน่ โอ้โหโน้ตดักยาว
อยากได้รอบนี้เองต้องได้5 คะแนนนะวุ้นตั้งใจดีๆ
โอเคได้เราก็ต้องใจละ เพื่อได้5 คะแนนกูสู้ตาย
อืม
แล้วอย่างหนึ่งนะ คือห้ามแพ้ด้วยนะถ้าเกิดแพ้เมื่อไหร่แล้วก็คือจบละ ไม่ได้5 ดาว ก็ว่าได้น้อยมาก
โอ้ยอยากลองแพ้โอ้ตอนนี้ ตอนนี้ตรงนี้ของบนน่ะมันคือ
เฮ้ยอะไร อะไรอ่ะ
โฆษณา
ไม่ใช่ เอ้าถูกเตะเฉยเดี๋ยวกันนึกกูเปิดเน็ตตั้งแต่ เปิดเน็ตแล้วนะเดี๋ยวจินตนาการเราเปิดเน็ตแล้วอะ เอามาเมื่อกี้เด้งว่าอะไรอะโผล่มาหน้านี่เฉยเลย
บี
เอ้า อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้กดตามมันใช่ไหม อาจจะเพชรไปไม่ใช่เหมือนกับเป็นเพลงเดิมก็ได้นะ
อาจจะเป็นชาวล็อก
ใช่เพลงเดิม นั่นแหละกูว่าแล้ว
ไม่เอาเพลงนี้แล้ว
ทำไมมันวนซ้ำซ้อนแบบเนี้ย โอ้ไม่เอาแล้วกูไม่ลาแล้วกูกดเริ่มต่อโอเค skip โอเคเจ้าผู้ชมครับซึ่งเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะผม ใช่ ตอนที่ผมทำมาได้ถึงนี่แล้วนะผม ไป เว้ย หวังว่าก็ไม่โดน กับว่าเตะว่ามันกับกีนี้กับว่าอีกนะใช่หวังว่าก็ไม่โดนเตะมากับเมื่อกี้นี้อีกนะ ชิป
มันมีอะไรเลขสี่ข้างบนด้วยอ่ะ
ไม่รู้
โอ้
โหเกือบทัน
ไม่ทัน
ปุ๊บ
กี้เลย
ปุ๊บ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 
โอ้โห
เกือบไม่ทัน
ทำไมแต่ละมันเริ่มยากขึ้นอ่ะ
ปุ๊บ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 
นี่ใส่เสียงเอฟเฟกต์มันใส่เสียงเอฟเฟกต์มาด้วยเลย ต้องใส่ด้วยนะให้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะได้มันจะได้ไม่น่าเบื่อเกินไป
ไม่อยากเย็นนะกะ เปิดเสียงลากเป็นตัวยาวแล้วก็เป็นโน้ตตัวเดียวแล้วก็ยากยาว อะไรเนี่ย เย็นนะก้า
มีอะไร
งั้นเราก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์กันแล้วกันนะ
เฮ้ยตึงตึง ตึง ตึง
มันจะเอฟเฟกต์แบบนี้ไว้มันจะเอฟเฟกต์ว่าปุ๊บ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 มันก็ตีอะไรอย่างเงี้ย
ตีด ดีด ตีด
พอแล้วเว้ย
ก็จบเกมเหรอ
ก็จบแล้ว ได้กี่ดาวดิ ขอได้5 ดาวเต็ม โอ้แม่งน้อยโอ้แม่งน้อยกว่าอีก ได้3 ดาวลุกขึ้นมา ถ่ายที่ไป8 นาทีแล้ว เรามาทำดีเดียวไหน
นะถ่ายไป8 นาทีแล้วเนี่ย
แล้วได้หนึ่งแล้วป่ะแล้วได้หนึ่ง 10โอเคมา แล้วก็ อ๋อไม่นัก
เฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย
อะไรเจ๊นั่นก็ถือว่า เฮ้ยได้ยิ้มมาเฮ้ยได้เพชรด้วยโอ้โห
5 บาท
25 เพชรเว้ย โอเคนะก็กับว่าโอเคนะก็ อันนี้เหมือนเขาว่าใส่ ชื่อกับไว้กับว่าชื่อนะ
ไอ้ไหนชื่อเขาจำได้นะว่าชื่อเป็นยังไงสองตัวดิ
อะไร อ่ะ เฮ้ อะไรที่นึงครับ อะไรที่นั่นก็ถือว่า อันนี้เป็นรอบสุดท้ายเพราะว่าเราถ่ายโอกับว่าเริ่มมานานแล้วโอเควันนี้เขาก็โอเคเขาก็เองเลือกว่าเองเอาเพลงอะไร
เพลงนี้น่าสนใจนะบุญแดงๆอ่ะเนี่ยเพลงแดง
เพลงนี้เหรอ
ใช่น่าสนใจ เพลงอะไร
จริงอ่ะ
จริง
โอเคได้กดเล่นไป แล้วก็คืออะไร มา โอ้ยเจอกันนั่นน่ะอ๋อผมลืมบอกแล้วครับกับว่าเก่ามันเป็นลูกศรแบบว่าเราต้องเลื่อนตามมานะผม ใช่ มาผมก็เล่นให้ดูก่อน
มี
เจมเจ
ปาบ ปาบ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 
มาใส่เอฟเฟกต์กับว่าแบบนี้ดิ
โอเค
เล่นเอฟเฟกต์ต่อ
เฮ้ยยังไม่มา ตีปบปบปบปีปีปบปบ
เออ น้ำลายกระเด็นหน้ากูแล้วแหละ
อัดอีเออัดอัดอัดอีเอ ตัดตุดตุดตีตุดตัดตอตุด
กูว่าเริ่มคุณนะ
ตีจีจีกู
พอแล้วเว้ย
โอเคไม่เอาแล้ว
เออก็แล้วก็ร้องเพลงไปตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
แสบคอเดี๋ยวขอพักก่อน
โอเคได้ โหเพลงนี้นี่ไงเมื่อกี้นี้ไอ้ทุกคนดูครั้งนะทุกคนดูครั้งหนึ่ง
ติง
พึ่ง พึ่งนะคนดูนี่นะเดี๋ยวกับว่าเมื่อกี้ลูกศรมันมา ลากยาวไปแล้วก็ลูกศรลงนะผม ลากลูกศรลงแล้วก็ลูกศรขึ้น ลูกศร ซ้าย เลย กูเหลือกูได้กูสับสนอะไรเนี่ย ขึ้น สองตัวขึ้น เออขึ้นอีก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาเริ่มยาวแล้ว เอ้า โหไอ้แล้วก็ตอนเราไปที่โรงเรียนลืมไหมตอนไปตอนอะไรอ่ะเราเอาโทรศัพท์ไปแล้วเราเล่นเกมอันนี้ใช่ไหม เอ้ยรู้ไหม เอ้ยจริงๆครับกับว่าที่ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะใช่คนก็ได้เการู้นะ ใช่แล้วผมก็เลยไม่ต้อง อธิบายอะไรมากอะเพราะว่าผมมาเล่นเป็นอะ ซึ่งตอนเราไปโรงเรียนรู้ไหม อะไรเนี่ยปืนแล้วปืนเราเว้ย ซึ่งตอนผมไปโรงเรียนนะผมซึ่งเวลาผมไม่มีเน็ตเนี่ยเวลาผมเข้าเกมปุ๊บอ้าวมันเป็นยังไงวะ ก็นี่แล้วผมโอเคโอเคผมขอจบคลิปไปก่อนนะผม ออกก่อน
บ๊ายบาย
แล้วสำหรับใครที่ชอบ กูไม่มันพูดเลยเอาละผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ลืมไปกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามมาด้วยนะผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม
12 12นาทีวะเนี่ย
อะไร
12
บายอะไร บายบาย